การฉีดปุ๋ยทางใบมันสำปะหลังนี่ ต้องฉีดตั้งแต่แรกปลูกจนฮอดอายุจักเดือน พี่น้องหลายๆท่านนี่ถามกันเข้ามาหลาย แล้วก็อยากรู้ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นยังบ่รู้ว่าการฉีดปุ๋ยทางใบนี่ เราต้องฉีด จักมื้อค่อยฉีดเทื่อนึงแล้วก็ฉีดจนไปฮอดอายุมันจักเดือนเราค่อยเซาฉีด มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำความรู้จักการฉีดปุ๋ยทางใบ แล้วก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยทางดิน เพิ่มผลผลิตได้คือกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับมาพบพบกันเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำความรู้จักการฉีดปุ๋ยทางใบมันสำปะหลัง พี่น้องหลายๆท่านยังบ่ยังบ่คุ้นเคยแล้วก็บางท่านก็ยังบ่เคยใส่ปุ๋ยทางใบ หรือบางท่านก็เคยใส่แล้ว บางท่านก็ ยังบ่ทันประสบผลสำเร็จในการฉีดปุ๋ยทางใบ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำความรู้จัก ว่าเราต้องฉีดปุ๋ยทางใบนี่ฉีดไปจนฮอดอายุมันจักเดือน แล้วก็จักมื้อฉีดครั้งจักมื้อฉีดเทื่อในประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่คือมันสำปะหลังอายุที่ เจ็ดเดือนเนี่ยครับ มันสำปะหลังอายุได้เจ็ดเดือนแล้ว ใบเริ่มร่นออกไปแล้ว เริ่มร่วงแล้วไปด้านล่างเริ่มร่วงออกไป พี่น้องหลายๆท่านนี่ก็ยังบ่บ่เข้าใจ แล้วก็ยังงงอยู่ว่า เราต้องฉีดปุ๋ยทางใบนี่ ต้องฉีดบ่อยแค่ไหน แล้วก็จักเดือนค่อยจะหยุดฉีด ค่อยจะเซาฉีดครับ การฉีดปุ๋ยทางใบนี่ มันจะมีปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเกล็ดพี่น้อง ปุ๋ยน้ำนี่สามารถฉีดไปเรื่อยๆ ฉีดทุกๆเจ็ดถึงสิบวัน ปุ๋ยน้ำนี่มีปุ๋ยแบบใดแน่ ก็คือมีปุ๋ยบุ๋มเก่าๆ มีปุ๋ยไอ้ โฟที เพชรดำสตองเกอร์ โอ้หลายพี่น้อง หลายปุ๋ยหลายยี่ห้อ ปุ๋ยน้ำพี่น้องเขาไปหา ไปช็อปไปหาไปหาซื้อได้นำร้านขายปุ๋ย ทั่วประเทศเลย ร้านขายปุ๋ยมีขายดีหมดทุกยี่ห้อแหละครับ ปุ๋ยน้ำแล้วก็ปุ๋ยผงก็มีอีก ปุ๋ยผงก็จะมีไอ้ปุ๋ยล้นไร่ ล้นไร่ที่ผมเคยใส่เนี่ย จะเป็นแบบนี้ครับ ปุ๋ยล้นไร่เขาเรียกปุ๋ยผง ปุ๋ย ปุ๋ยผงดำ ผงดำอะมิโน ผงดำแบล็ก ผงดำนาโน ผงดำเอียงแล้วๆแต่ครับ หลายๆยี่ห้อ แต่ผมใส่ของล้นไร่ เนี่ยแปลงนี้ผมฉีดของล้นไร่ แต่ที่นี่เขาฉีดปุ๋ยทางใบนี่เขาจะฉีด เริ่มฉีดตั้งแต่อายุจักเดือน แล้วไปฮอด จักเดือนเขาค่อยหยุดฉีด การฉีดปุ๋ยทางใบนี่ เริ่มแตกใบแรกขึ้นมาเด้อพี่น้อง แตกใบแรกผลิใบแรกขึ้นมา ให้พี่น้องฉีดได้เลย ปุ๋ยทางใบ ผมจะแนะนำให้พี่น้องใส่ปุ๋ย น้ำหรือปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยผงก็ได้ก็ดีคือกัน แต่การฉีดปุ๋ยทางใบนี่ เริ่มแรกผมจะแนะนำให้พี่น้องใส่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำนี่มันจะเป็นสูตรอ่อนๆ จะเป็น สิบหก สามสาม หรือ สิบแปด ห้าห้า จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง ปุ๋ยน้ำนี่จะอ่อน จะอ่อนแต่จะไนโตรเจนทางหน้าจะสูง จะสูงแหละที่อะไรต้นไม้สำปะหลังเขานี่เจริญเติบโตได้ดี หลังจากนั้นแล้ว หลังจาก เขาฉีดปุ๋ยน้ำ ผ่านไปได้ประมาณสักหนึ่งเดือน ให้พี่น้องเริ่มใส่ปุ๋ยเกล็ดทีนี้ ปุ๋ยเกล็ดจะเป็นสูตรใด สูตร สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหก สูตร ยี่สิบ ยี่สิบ หรือเป็นใน สูตร ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แปดแปดประมาณนี้พี่น้อง อ่าแล้วก็หลังจากนั้น ก็ให้พี่น้องฉีดมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมันสำปะหลังอายุสามเดือน มันสำปะหลังอายุสามเดือนล่ะให้พี่น้องเปลี่ยนแปลงการฉีดสินี่พี่น้องเปลี่ยนแปลงการฉีดพี่น้องถ้าพี่น้องบ่อยากใส่ปุ๋ยทางดินพี่น้องฉีดปุ๋ยทางใบ พี่น้องต้องพยายามฉีดให้ได้ ฉีดให้บ่อยๆฉีดให้ได้ให้เสมอต้นเสมอปลายในช่วงมันสำปะหลังพี่น้องนี่ ก่อนจะ ก่อนจะไอใบมันจะคุ้มร่องครับคุ้มร่องแล้วบ่สามารถจะเข้าไปฉีดได้คือในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันคุ้มร่องมันก็เข้าฉีดบ่ได้แล้ว เนี่ย ก่อนมันจะคุ้มร่องนี่อายุมันจะอยู่ประมาณจัก บางท่านนี่มันงามๆนี่เพิ่นฉีดดูๆนี่ สี่เดือนก็บ่สามารถเข้าฉีดได้แล้ว เนี่ย ผมเลยจะแนะนำให้พี่น้องนี่เริ่มฉีดเร่งฉีด ในช่วงหนึ่งเดือนถึงสี่เดือนพี่น้องอัดเข้าไปเลย ปุ๋ยปุ๋ยทางใบนี่ฉีดเข้าไปเลย ให้ได้ฮอดนี่แล้วก็หลังจากนั้นมาหลังจากนั้น คือพี่น้องบ่ต้องฉีดก็ได้ ให้พี่น้องว่านปุ๋ยทางดินว่านปุ๋ยทางดินหรือฝังกบปุ๋ยทางดินระหว่างต้น นะพี่น้อง ให้พี่น้องฝังกบนี่ระหว่างต้นจากต้นนี้มาหาต้นนี้ฝังใส่กลางไว้ ก็คือปล่อยเลยพี่น้องก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นกันสูตรใดที่มาฝังกบ จะเป็นสูตรยี่สิบสี่ แปด ยี่สิบสี่ บำรุงต้นน้ำบำรุงหัวน้ำหรือสิเป็นสูตรเสมอก็ได้สิบห้า สิบห้าก็ได้ก็ง่ายดีขึ้นกันหรือจะเป็นเอาปุ๋ยยูเรียสี่สิบหกจุดศูนย์มาผสมกับศูนย์ศูนย์หกสิบครับพี่น้องแล้วก็ฝังไว้ อ่าหลังจากที่พี่น้องฉีดทั้งใบหนึ่งถึงสี่เดือนแล้วก็คือฝังกบไว้หลังจากนั้นมาพี่น้องเอาหญ้ารอเก็บผลผลิตอย่างเดียวครับ แต่อีกอย่างหนึ่ง ที่พี่น้องบ่อยากใส่ปุ๋ยทางดินที่นี่อยากฉีดทางใบอย่างเดียว พี่น้องต้องเว้นระยะห่างครับ เว้นระยะห่างร่องเห็นบ่คือจังผมเว้นเนี่ย เว้นระยะห่างไว้ระยะห่างนี่อยู่ที่สองเมตร เนี่ย สองเมตรกว่าๆประมาณนี้ ก็คือเว้นไว้อย่างเว้นไว้ เพื่อจะให้เขาเขาเขามาฉีด ฉีดมันสำปะหลังใส่ฉีดปุ๋ยได้จนจนถึงไงอายุมันสำปะหลังเจ็ดเดือนครับ แล้วก็เขาจะเว้นไว้ หลายปานใด ระยะเว้นระยะร่อง ก็คือปลูกร่องที่หนึ่งนี่คู่มันนี่คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง เห็นบ่พี่น้อง คู่ที่หนึ่งจะอยู่หันคู่ที่สอง คู่ที่สาม คู่ที่สี่ แล้วก็เว้นไว้เห็นบ่ คือเขาสามารถย่างเป้เป้ น้ำสามารถฉีดได้เลย เขาก็ฉีดควมไปสองร่อง แล้วก็ฉีดฟังพุ่นมาสองร่องมันก็จะมาจดกันพอดีฉีดฟังนี่ ไปพุ่นควมไปหัน คือเขาฉีดพี่น้องพอเข้าใจเนาะ หัวพ่นฉีดเขาเดไปปุ๊บนี่ มันจะตกถึงคู่มันตัวนั้นเลยเด้ครับ คู่มันที่สอง แต่จากฟังพุ่นเขาฉีดกลับขึ้นมา มันก็จะตกไปคู่มันที่สอง เราสามารถฉีดได้จนถึงเจ็ดเดือน ถ้าพี่น้องที่เก็บผลผลิตช่วงสิบเดือน ก็ฉีดจนฮอดเจ็ดเดือนถ้าพี่น้องที่เอาขวบสิบสองเดือน พี่น้องก็ฉีดไปจนฮอดอายุ มันสำปะหลังเก้าถึงสิบเดือนพี่น้องสามารถฉีดทั้งใบได้เลย บ่มีปัญหาบ่มีผลกระทบหยังทั้งสิ้น ถ้าพี่น้องอยากระเบิดหัว หน้าแล้งคือแล้งในลักษณะแบบนี้แล้วผมจะบ่แนะนำให้พี่น้องใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบให้พี่น้องเปลี่ยนแปลงจากศูนย์ศูนย์หกสิบมาเป็น ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หรือสิเป็นยี่สิบสี่ แปด ยี่สิบสี่ประมาณนี้พี่น้องเพราะว่ามันจะบ่เฮ็ดให้เกิดการใบใหม่ของมันสำปะหลังแล้วก็ บ่เกิดการใบเหลืองบ่เกิดการต้นมันสำปะหลังนอก ถ้าเราใส่ปุ๋ยพวกนี้เพราะว่า ปุ๋ยมันมีหลายชนิดหลายอย่างมันเป็นปุ๋ยไนเตรตปุ๋ยไนเตรตปุ๋ยไอ้ ซัลเฟตแล้วก็ปุ๋ย ไอ้คลอไรด์เนี่ยคลอไรด์นี่จะเป็นพิษต่อพืช ต่อใบพืชใบมันสำปะหลังใบพืชทุกชนิด แต่ปุ๋ยไนเตรตปุ๋ยไนเตรตส่วนจะเป็นในส่วนมากจะเป็นปุ๋ยที่เขาคะ คะแม่ปุ๋ยนะครับจะเป็นจะเป็นปุ๋ยสูตรปุ๋ยสูตร ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยสูตรพวกนี้จะเป็นปุ๋ยไนเตรตส่วนมากจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็ปุ๋ยไอ้ซัลเฟตนี่จะเป็นใน ปุ๋ยแม่ปุ๋ยที่ต่ำๆลงมาเนี่ย คือยังไงศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ประมาณนี้จะเป็นปุ๋ยซัลเฟต ถ้าเป็นปุ๋ยไอ้ ปุ๋ยคลอไรด์นี่จะเป็นปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกสิบก็จะประมาณนี้พี่น้อง ผมนี่แหละ วิธีฉีดปุ๋ยทางใบที่พี่น้องอยาก ลดต้นทุนบ่อยากใส่ปุ๋ยทางดิน ก็คือทำตามที่ผมแนะนำได้ เนี่ยผมทำตามผมเฮ็ดมาตลอดครับประสบผลสำเร็จมาตลอด เนี่ย ก็คือ เว้นไว้ คู่มันที่หนึ่งผมจะเว้นไว้แบบนี้ตลอดครับ คู่มันที่สองเนี่ย แล้วก็คู่มันที่สาม คู่มันที่สี่เห็นบ่นับจากปุ่นพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็เว้นไว้สองเมตร เนี่ย เราก็สามารถฉีดขวมไปพุ่นไปได้ฉีดขวมไปฟังพุ่นก็ได้ ถึงคู่ที่สองแล้วก็ฉีดฟังพุ่นขามาถึงคู่ที่สองมันก็จดเข้าหากันคือฉีดขวมไปเรื่อยๆผมจะเว้นเป็นสี่ตลอดครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องจะบ่เห็น ถ้าพี่น้องต้องการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ ถ้าพี่น้องบ่ต้องการฉีดปุ๋ยทางใบพี่น้องก็บ่ต้องเหลือไว้พี่น้องก็ยกคู่มันตัวนี้เสียบไปร่องนึงไปเลยไปคู่นึงไปเลย เนี่ยมันจะสูญเสียไปหนึ่งคู่หนึ่งคู่มัน ก็จะประมาณนี้ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ผมจะเว้นไว้จริงๆจะมาประมาณ เนี่ย เว้นจากตัวนั้นมา นี่มานี่มานี่ เนี่ยเห็นบ่ ก็จะเว้นเห็นบ่นี่ครับ แล้วก็จะเว้นไปเนี่ย หนึ่งสอง เนี่ย สาม สี่ แล้วก็เว้น เนี่ยประมาณนี้ผมเฮ็ดแบบนี้ตลอดเฮ็ดแบบนี้ตลอดไปจน ทั่วทั้งแปลงเลยสี่สิบไร่ก็หมดถึงสี่สิบไร่ผมจะเว้นไปแบบนี้แหละ จะเสียอยากจะเสียพื้นที่ตรงนี้ไปอยู่ หนึ่งคู่มัน คือหนึ่งคู่มันเขาจะเสียพื้นที่ตรงนี้ไป แต่ก็ดี ดีอย่างหนึ่งคือเขาฉีดปุ๋ยทางใบได้เสมอฉีดปุ๋ยทางใบได้ตลอดจนกระทั่ง พี่น้องอยากฉีดจนกระทั่งพี่น้องขุดมันสำปะหลังเลยก็ได้ นี่แหละคือข้อดีในการเว้นระยะ เว้นระยะเพื่อให้ให้เฮาเข้ามาฉีดปุ๋ยทางใบได้ ถ้าเฮาบ่เว้นระยะ เฮาบ่สามารถที่เข้ามาฉีดปุ๋ยทางใบได้ครับ ผมบอกเลยเข้ามาฉีดบ่ได้แท้แน่นอน จนกระทั่งพี่น้องที่เขามาฉีดได้แค่ อายุมันพี่น้องถึงประมาณสี่เดือนเท่านั้นหลังจากนั้นแล้วมันคุ้มร่องเข้ามาหากันแล้วพี่น้องก็บ่สามารถเข้ามาฉีดได้ นี่แหละประมาณนี้ พี่น้องข้องใจในเรื่องใด ก็สามารถสอบถามสามารถ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมได้ครับผมตอบให้ทุกๆคอมเมนต์ครับ ให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ เนี่ยเห็นบ่มันเข้ามาบ่ได้ ขนาดผมปลูกระยะห่างอยู่ที่เมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบ เนี่ยเวลาเขาเปนี่ผมแต่งกิ่งออกไปดิเนี่ยถ้าผมบ่แต่งกิ่งเนี่ย มันจะกบเข้าหากันเลย จะถึงจะถึงกันทั้งหมดเลย ทุกร่องแล้วเขาก็บ่สามารถจะเข้ามาฉีดได้ ที่นี่ถ้าเขาเว้นระยะปุ๊บ เนี่ย เขาก็สามารถเข้ามาฉีดได้ นี่คือความง่าย ความสะดวกสบาย ถึงแม้เขาจะเสียตรงนี้ไปแต่เขาฉีดปุ๋ยทางใบ เขาลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยทางดิน หรือพี่น้องท่านใดใส่ปุ๋ยทางดินพร้อมฉีดทางใบพร้อม ผมบอกเลยผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวแน่นอนครับ บ่มีดอกผลผลิตที่ตกต่ำ ให้พี่น้องใส่ทางดิน แล้วก็ให้พี่น้องฉีดทางใบไปนำนี่แห้งดีครับแห้งสุดยอดเลยผมจะบอก หัวมันนี่ รถอีแตนรถอีแท็กพี่น้องแหนบหักพุ่นแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ครับ พี่น้องท่านใดข้องใจในเรื่องใดก็ สอบถามได้คือเก่าครับฮักแพงกันไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ